สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราไม่ได้อัปเดตเนาะเรามาดูสถานการณ์ของคุณนะจ๊ะ ว่าสถานการณ์ของคุณในเดือนนี้ เพราะมันเป็นคลิปของคนโสด คนโสดมีคนมาจีบไหม คนโสดมีใครเข้ามาบ้างไหม การงานการเงินชีวิตโดยรวมๆคุณเป็นอะไร มีอะไรที่คุณต้องระมัดระวัง ระมัดระวังบ้างนะจ๊ะ โอเคไหมอาจารย์วางไพ่ไปไปหน่อยหนึ่งเมื่อกี้คลิปมันหลุดนะคะ โอเค อ่า ดูได้ทั้งลัคนาราศีนะคะ ดูได้ถ้าลัคนาคุณสถิตอยู่ในราศีนี้วันที่อาจารย์วางไว้ใต้คลิปแล้ว ให้คุณไปดูว่าคุณเกิดวันที่เท่าไหร่ ราศีอะไรเกิดในธาตุของอะไรนะจ๊ะ ธาตุนี้คือธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณเลยเป็นสองถ้วย มีความรักเข้ามาใหม่ๆไหมมีคนมาจีบไหมการผูกมิตรค่ะ การมีมิตรสัมพันธ์ที่ดีนะคะ คุณอาจจะได้เพื่อนร่วมงานหรือใครก็ได้ที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อคุณก็เป็นไปได้นะคะ มีความรู้สึกที่ดีๆ เกิดอารมณ์บางเกิดอารมณ์ใหม่ๆนะคะ การเงินก็อาจจะมีเงินพอที่จะจิบจ่ายใช้สอยกับสิ่งที่ตัวเองพอใจกับสิ่งที่ตัวเองต้องการมีเงินมากหรือมีเงินน้อยนั้นก็อยากจะใช้นั่นแหละประมาณนั้น ประมาณนั้น เออ มีความรู้สึกถึงอารมณ์ที่ที่ ที่มัน in love อ่ะ มีใครเขามาชอบคุณหรือคุณเองอาจจะมีการไปชอบใครก็ได้ การทำงาน การร่วมทำงานเป็นหมู่คณะ หรือการวางแผนกับการทำงาน อย่างไรก็ตาม ถ้าคุณจะวางแผนสำหรับ การทำงานที่เป็น งานที่จะเป็นงานร่วมหุ้น เอ่อ งานร่วมหุ้นไปไปแชร์ไปหุ้นกับคนอื่น เพื่อทำการใดๆทั้งสิ้นเนี่ยก็ลองดูข้อกฎหมายสัญญาการตกลงเรื่องข้อสัญญาข้อผูกมัดดีๆแล้วกัน ให้มันได้รับความยุติธรรมทั้งสองฝ่าย เพราะว่าคุณอาจจะไม่ได้รับความยุติธรรม หรือว่าที่ผ่านมามีความรู้สึกถึง ถึงอยากได้ข้อตกลงใดๆก็ตาม การพูดจาการเจรจาเพื่อหาข้อตกลงระหว่างกัน ถ้าคุณทำงานกับหุ้นส่วน partner ก็ดีนะ ก็ค่อนข้างจะดี แต่ว่าไพ่ของเจ็ดถ้วยยังมาบอกว่าการคิดอะไรก็แล้วแต่ยังไม่ได้ลงมือทำเลยนะจ๊ะน้ำจ๋า คิดเป็นโปรเจกต์ไว้ในหัว คิดทำนู่น คิดทำนั่น คิดทำนี่ คิดเยอะแยะมากมาย แต่ยังไม่ลงมือทำ อย่างไรซะมันก็ไม่สำเร็จนะคะ อย่างที่เขาบอกว่าเราจะรวย และเรานอนอยู่บ้านแล้วเราก็ไม่รวยนั่นแหละค่ะ ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นถ้าอยากรวยก็ต้องลงมือทำ อยากมีตังก็ต้องทำงานประมาณนั้นนะคะอ่าระวังกรรมขัดแย้งในเพื่อนที่ทำงาน เจ้านายลูกน้องความคิดที่ไม่ ไม่ตรงกัน แล้วก็ระวังคนที่เขาแทงข้างหลัง เขาอาจจะเอาคุณไปนินทาว่าร้าย ไปพูดจาให้คุณเสียหายได้เช่นเดียวกัน อาจารย์มองว่าเด็กจะมาจีบจริงๆนะ ไพ่มีลักษณะของไพ่เด็กที่เข้ามามากเลย เออ เข้ามาแบบว่าเด็กเด็กน้อยอะเด็กน้อยอะมีป้ามียังมียัง ถ้าไม่มี สาม เดือน หก เดือน แปด เดือนนี้นะคะ คุณจะมีเด็กน้อยมาจีบ อาจจะมาหยิบยื่นความสัมพันธ์เอาหรือไม่เอาก็แล้วแต่นะจ๊ะ อืม King of Pentacles The Strength แล้วก็ The Moon ไพ่ยังบอกว่าจริงๆแล้วในการงานการเงินของคุณนะคุณไม่ต้องห่วงหรอก เพราะว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีดูมีอำนาจนะคะ ใครข่มไม่ได้ การงานฐานะยังมีความมั่นคงเป็นปึกแผ่นดี แต่ว่าการทำงานใดๆก็ตามบางทีคุณก็ต้อง เขาเรียกว่าใช้อะไรอะใช้ความอดทนอดกลั้นกับสิ่งที่คุณทำบางสิ่งบางอย่างไม่ได้ดั่งใจเราเหมือนกัน Strength คือความอดทน Strength คือ คือคุณอาจจะเป็นคนที่ลำบากมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะอยากได้อะไรก็ตามไม่ว่าจะคุณจะทำอะไรก็ตาม คุณต้องไขว่คว้ามาด้วยตัวคุณเอง ด้วยความสามารถไม่มีหรอกประเภทที่ว่าจะมีสมบัติติดตัวหรือว่าคนหนุนคนที่จะอ่าคนที่จะให้อะไรเราฟรีๆแลกมาทุกอย่างที่ได้มาก็ต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่อแรงงานนะคะอืมต้องพยายามควบคุมตัวเองให้ได้กับสิ่งยั่วยุต่างๆเช่นอะไรสิ่งยั่วยุต่างๆไม่ว่าจะเป็นยั่วยุในอารมณ์กามอารมณ์นะคะต้องอดทนให้ได้ อดทนอดกลั้นให้ได้คุณมีอำนาจพอที่คุณจะทนไหวและคุณจะอดกลั้นมันได้และคุณจะผ่านไปด้วยดีสเตนคือความอดทนการปรับตัวนะคะแต่ว่า บางทีคุณเหนื่อยๆอ่ะหาเวลาชาร์จแบตชาร์จพลังสักนิดแล้วกันเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยยังมีความกังวลใจในเรื่องต่างๆมากมายในจิตใจของคุณยังเกิดความกังวลใจเกิดความทุกข์ใจเกิดความไม่แน่ใจในอะไรสักอย่างเลยจริงๆอาจจะเป็นแค่ความคิดก็ได้คือคุณกังวลเกินไปเพราะไพ่ของ The Moon แล้วก็สิ่งที่คุณปิดบังซ่อนเร้นอะไรไว้สักอย่างที่มันอยู่ในใจอ่ะระวังมีคนไปล่วงรู้ความลับของคุณก็ได้พอเขาล่วงรู้ความลับของคุณเขาเอาความลับของคุณไปเปิดเผยไปพูดลับหลังไปนินทาว่าร้ายทั้งเรื่องจริงและเรื่องไม่จริงนะคะนั่นแหละสิ่งที่ควรระวังไพ่จบเป็น The Sun จริงๆชีวิตก็มีความสุขดีนะ The Sun คือความสำเร็จ The Sun คือความสุขนะจ๊ะนามกรกฎมีนพฤศจิกไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีที่สุดใน Major Arcana ไพ่ของ The Sun ความเห็นพระอาทิตย์ไหมพระอาทิตย์สดใสแล้วค่ะพระอาทิตย์นั้นพระอาทิตย์มีขึ้นมันก็มีตกวันนี้มันตกพรุ่งนี้มันก็ขึ้นมาตอนนี้พระอาทิตย์ขึ้นแล้วอะไรที่คุณค้างคาใจอะไรที่คุณหม่นหมองข้องคุณข้องหมองใจจะได้รับการเคลียร์จะได้รับการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะได้รับการ พูดคุยหรือคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะคะอย่าจิตตกเท่านั้นแหละไพ่ของใบนี้มาดีแล้วนะคะคุณกำลังกำลัง ความสำเร็จของคุณกำลังจะเข้ามาเยือนถ้าที่ผ่านมาหรือที่กังวลใจอะไรอยู่อ่ะ The Sun คือความสำเร็จสิ่งต่างๆจะผ่านพ้นไปความหวังความหวังแสงสว่างข่าวดีถ้าคุณไปสอบแข่งขันเออถ้าคุณไปสอบแข่งขัน ไป ไปสอบแข่งขันไปสมัครงานถามว่ามีคู่แข่งค่อนข้างเยอะเหมือนกันแต่ถามว่าครั้งนี้มันจะได้ไหมโอกาสได้มีโอกาสได้มีนะคะแต่ว่าถ้ายังไม่ได้ในครั้งนี้ไพ่บอกว่า สู้ต่อไปแล้วคุณจะได้รับชัยชนะชัยชนะอยู่อืม ถึงมีเรื่องเดือดร้อนในหลายๆเรื่องนะคะการเดือดร้อนในบางสิ่งบางอย่างเดือดร้อนกายเดือดร้อนใจในหลายๆเรื่องคุณจะฝ่าฟันมันไปได้เพียงแต่บางสิ่งบางอย่างอย่างที่บอกถ้าคิดอะไรก็ลงมือทำซะอย่ามัวแต่คิดอยู่มันจะไม่สร้างมันจะไม่สร้างความสำเร็จให้คุณได้นะคะอ่ะขอไพ่คุณจะมีคนเข้ามาไหมคะ ในวันข้างหน้าคนโสดจะมีคนเข้ามาไหมคะ คนเข้ามามีค่ะระวังละกัน ระวังละกัน คนเข้ามานะคะอาจจะเป็นคนที่ มีครอบครัวแล้ว หรือรักลับๆที่คุณเคยมีอยู่ในอดีตที่ผ่านมาคุณเป็นรับๆกับใครเขาหรือรักที่ปิดบังซ่อนเร้นกับใครมีใครบางคนจะกลับมาทักมาทายนะคะจะกลับมาซึ่งคุณจะให้โอกาสหรือเปล่านั้น แล้วแต่คุณเลยถามว่าการให้โอกาสได้ไหมได้แต่คุณก็รู้อยู่ว่าคุณเลิกกับเขาเพราะอะไรเพราะฉะนั้นการให้โอกาสนั้นคุณต้องดูด้วยว่าโอกาสที่ให้ไปมันจะสามารถพัฒนาความสัมพันธ์ได้ไหมอาจารย์มองถึงความสัมพันธ์ใหม่ๆคุณจะมีความสัมพันธ์ใหม่ๆที่เข้ามาเพราะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะจะดูยืนหนึ่งอยู่เหมือนกันจะดูยืนหนึ่งจะดูมั่นอกมั่นใจเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลือกคุณก็ไม่น้อยนะ มีคนเข้ามาให้คุณเลือกเยอะแต่คุณเป็นคนช่างเลือกถ้าไม่พอใจหรือว่ามันไม่ได้ตามดั่งใจของคุณนะคุณก็ไม่เอาบางครั้งคุณเป็นคนที่อารมณ์ทับซ้อนมากเดี๋ยวก็เบื่อเดี๋ยวก็อยากเดี๋ยวก็อยากมีเดี๋ยวก็ไม่อยากมีเป็นคนอารมณ์ค่อนข้างจะ มีความบางครั้งมีความเหงาเป็นเจ้าเรือนอยู่ความเหงาเนี่ยความเหงาบางทีก็อยู่คนเดียวได้บางทีก็อยู่ไม่ได้อารมณ์ค่อนข้างเหมือนไบโพล่าอยู่สิ่งที่ต้องระวังนั่นแหละ การตัดสินใจถ้าใครกลับมาสักคนหนึ่งที่เขาเขาห่างหายไปแล้วถ้าเขาจะกลับมาการตัดสินใจนั้นอยู่ที่คุณเลยว่าคุณจะเอาไหมคุณจะไปต่อไหมแต่จะบอกว่าถ้าคุณไม่อยากไปต่ออย่าไปกักกันไว้บอกเลยนะการตัดสินใจให้เด็ดเดี่ยวมันจะดีกว่าเพราะอาจารย์มองว่าจริงๆแล้วคุณมีคนหลายคนเข้ามาในความสัมพันธ์นะเพียงแต่คุณไม่เลือก คุณไม่แน่ใจในสิ่งที่คุณจะเลือกคุณไม่กล้าตัดสินใจในสิ่งที่คุณจะตัดสินใจคุณไม่รู้ว่าการเลือกไปแล้วมันดีไหมมันจะดีกับเราไหมมันจะโอเคไหมมันจะ ทำให้เรามีความสุขไหมมันจะจริงใจไหมนั่นแหละมันเป็นสิ่งที่คุณไม่รู้จะเลือกใครช้อยเยอะมากนะคะแต่เลือกไม่ได้เลยสักคนหรือไอ้คนที่คุณจะเลือกจริงๆมันก็ไม่เลือกคุณไง ไอ้คนที่คุณชอบน่ะเขาก็ไม่เลือกคุณเพราะว่าเขาอาจจะมีครอบครัวแล้วแล้วความคุณเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์เพราะนั้นเสน่ห์ของคุณจะดึงดูดคนเข้าหาเยอะแต่การการที่คนเข้าหาเยอะก็ต้องเลือกให้ดีถ้าเลือกไม่ถูกก็ทำให้คุณเสียใจได้นะคะขอไพ่แนะนำค่ะขอไพ่แนะนำ The Star ค่ะ The Lover ค่ะ ความเครียดมาบังเกิดกับการงานเหรออ่ะโอเคไพ่แนะนำบอกว่า สิ่งเก่าๆให้ละทิ้งไปบ้างอะไรที่เป็นสิ่งเก่าๆในชีวิตอะไรที่เป็นเป็นสิ่งที่มันค้างคาใจแล้วทำให้ชีวิตคุณทุกข์น่ะทำให้คุณนอนไม่หลับอยู่ทุกวันนี้ที่ก้นบึ้งของหัวใจคุณน่ะมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณนอนไม่หลับเพราะฉะนั้นโฟกัสกับงานโฟกัสกับเงินและเดินไปข้างหน้าเริ่มต้นใหม่ The Star คือการ balance การเยียวยาจิตใจการทำให้ชีวิตตัวเองดูดูดีการทำให้การทำให้จิตใจเราดีไม่ไปหมกมุ่นกับอะไรสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพราะฉะนั้น The Star เยียวยา balance แล้วเริ่มต้นกับวันใหม่ซะมีทั้ง The Star มีทั้ง The Sun คุณอาจจะคุยกับคนที่มีชื่อเสียงก็ได้นะอนาคตข้างหน้าอาจจะไปเจอพวก นักร้องพิตตี้ <laughs> หรือไม่ก็หรือไม่ก็คนที่มีชื่อเสียงอ่ะเออพวกนักร้องพิตตี้ยูทูบเบอร์อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ทั้งนั้นเพราะว่ามันมีไพ่ของคนที่คุณคบค่อนข้างจะจะเป็นคนดังใครก็รู้จักไปไหนก็คนรู้จักและเป็นคนมีเสน่ห์เช่นเดียวกับคุณเองที่มีเสน่ห์มากเสน่ห์ถ้าใช้ในทางที่ถูกมันก็ดีแต่ถ้าใช้ในทางที่ผิดระวังเขาจะตีกันตายนะจ๊ะหนูจ๋านะจ๊ะน้ำจ๋าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ อาจารย์กดรีโมทมันไม่ไป